แซะใครหรือเปล่า วาดะตัวเก่งญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังทะลุตัดเชือกชิงแชมป์โลก ทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย หลังเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สู้กันสนุกถึง ห้า เซตเมื่อวันที่ผ่านมา สามกย หกสิบแปด ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ญี่ปุ่นได้เข้ารอบตัดเชือกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งครั้งนั้นพวกเธอคว้าเหรียญทองแดงในบ้านเกิด เกมที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์ออกนำถึง สอง ครั้งแต่ทีมจากเอเชียก็สามารถตีเสมอได้ทั้งสองครั้งและลากเกมไปถึงเซตตัดสินแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะออกนำก่อน สาม แต้มในเซตชิงดำแต่ก็ไม่สามารถรักษาความได้เปรียบนั้นไว้ได้ญี่ปุ่นฮึดกลับมาได้ทั้งหมดก่อนที่กัปตันทีมมายูอิชิกาวะจะตบปิดเกมคว้าชัย สามถึงสอง เซต ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสอง สิบห้าถึงสิบสอง ญี่ปุ่นเหนือกว่าเนเธอร์แลนด์ในเกมรุกทำไปถึง เจ็ดสิบห้า คะแนนขณะที่เนเธอร์แลนด์ได้จากหัวเสาเพียง หกสิบเอ็ด คะแนน โดยยูกิโกะวาดาโชว์ฟอร์มเด่นสุดกดไป ยี่สิบเจ็ด แต้มรวมถึง สี่ เอส จากทั้งหมด เจ็ด เอส ของทีมส่วนมายูอิชิกาวะตามมาติดๆที่ ยี่สิบห้า แต้ม โดยเฉพาะในเซต ห้า ที่เธอคนเดียวทำถึง เจ็ด แต้ม รวม สอง บล็อกและ หนึ่ง เอส ด้านโยชิโนะซาโตะอีกหนึ่งหัวเสาช่วยเพิ่ม สิบสาม แต้ม และไอริมิยาเบะบอลเร็วก็ทำไป สิบ แต้ม รวม สอง เอส และ หนึ่ง บล็อก หลังเกมวาดาเปิดใจกับ วี บี ที วี ว่าทุกแมตช์มันยากเสมอแต่พวกเราพยายามโฟกัสทีละก้าวเพื่อคว้าชัยชนะเราสนุกกับการเล่นในสนามเท่านั้นไม่วอกแวกไม่เล่นกล้องและนั่นคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ทุกครั้งที่แฟนๆส่งเสียงให้กำลังใจมันทำให้เรารู้สึกเหมือนพวกเขาอยู่ในสนามกับเราและมันช่วยเพิ่มทั้งพลังและแรงจูงใจสำหรับรอบรองชนะเลิศวันที่ หก กันยายนนี้ญี่ปุ่นจะรอพบผู้ชนะระหว่างสหรัฐอเมริกาหรือตุรกีต่อไป